สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับรีวิวถุงมือ FIVE <laughs> อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า RS3 EVO แล้วก็ต่อท้ายด้วย Airflow นะครับ ตัวนี้จะเป็นต่างจากรุ่น RS3 EVO ตัวที่รีวิวไปก่อนหน้านี้เนี่ยนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ รุ่นนี้จะมี สาม สีนะครับ จะมีดำเหลือง เนี่ยครับดำเหลือง อันนี้ดำเหลืองเนาะ แล้วก็ดำล้วน นี่ดำล้วน แล้วก็ดำแดง นะครับ ดำแดง จริงๆสีก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ แต่ความต่างจาก ตัว RS3 EVO ธรรมดานะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นผ้ารู เห็นไหมเอ่ย เป็นผ้ารูนะครับ ก็คือ ให้ลมเข้านะครับ ผ่านได้นะครับ อันนี้ material ดูดูไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับ material ของมันนะครับ ก็โลโก้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่ ช่องลมมี support นิ้วตรงนี้นะครับ มีโลโก้ อ่าโลโก้ อันนี้เป็นผ้ารูทั้งตัวเลยนะครับ ทั้งทั้ง body มาเลยนะครับ เป็นผ้ารู ก็น่าจะใส่แบบเย็นกว่าสบายกว่าเนาะ นี่ นี่ฝ่ามือก็จะมี RS สาม นะครับ แล้วก็แถมคำว่า Airflow เข้าไปด้วย นี่ ถุงมือ touch screen ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่จะมีแบบ Connect นะครับ ก็คือ touch สามารถ touch screen ได้นะครับ Material ก็นี่กาดอ่อนนะครับ อ่าฮะข้างในมันจะแบบ ป๊อกๆหน่อยครับ แล้วก็มีตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ RS สาม EVO Airflow นะครับ ไซส์มีเหมือนเดิมนะครับ S M L XL สอง XL สาม XL นะครับ ไซส์แบบค่อนข้างใหญ่ อย่างอันนี้นี่ สาม XL ใหญ่มาก ถ้าเทียบกับ มือผมครับ มือผมไซส์ M นะครับอันนี้ สาม XL ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ ราคาอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แพงกว่าตัว RS สาม EVO นิดนึงนะครับ อันนี้จะอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ก็ลอง มาทดลองสวมใส่กันได้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่แบบ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ใส่ให้ดูหาไซส์ก่อน ประมาณนี้ ใส่ก็โอเคนะ แต่ว่าเนื้อผ้าเหมือนจะนิ่มกว่าตัว RS สาม EVO ตัวนี้ Airflow ก็ อืม ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง นะฮะ กระชับด้วย กระชับเลยอ่ะ กระชับแบบ กระชับ กระชับอ่ะ นะฮะ นี่ อันนี้ก็สวย แต่ตัว แต่ตัว EVO ตัวนี้ไม่มีสีคาคินะครับ อ่า ไม่มีสีที่เป็นสีเขียวที่ม้าเนาะ นะฮะ อันนี้จะมีแค่ แค่สามสี อันนู้นจะมีสี่สี นี่ประมาณนี้เหมือนตัวนี้นิ้วยาวกว่า <laughs> รุ่นที่แล้วนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็สวยนี่ อันนี้เป็นถุงมือแนว Street Air นะครับนี่เขาจะเขียนไว้ Street Air นะครับก็ใส่แบบกระชับดีนะครับใคร ชอบรุ่นไหนนะครับมามาลองมาชมกันได้นะครับที่ร้านราคาไม่แพงมากนะครับมีตั้งแต่ พันสองร้อย กว่าบาทนะครับจนถึง สองพัน กว่าบาทรุ่นนี้ Air โฟร์ นะครับ RS3 EVO Air โฟร์ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับเดี๋ยว เหลืออีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามีรุ่นไหนมาอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของ เราด้วยนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับเราจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ